iPhone สิบห้า Pro Max กับ iPhone สิบหก Pro Max ที่คุณได้จากผมมายังอยู่กันหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไง
ยังอยู่ครับ iPhone สิบห้า Pro Max
โอ้ยถ้าถามว่ายิงเครื่องผมก็เริ่มช้าๆแล้วนะ
เปิดกล้องใน Discord แล้วดูหน้าสุดหล่อของ ซี อี โอ พวกมึง
ไหนเอ๊ะหล่อจังเลย
เฮ้
ทำไมหล่ออย่างนี้อ่ะถ้ากูเป็นผู้หญิงกูจีบแล้วเนี่ยอุ้ย
โอ้โห โอ้โหถูกอย่างนี้ ถูกอย่างนี้กูรู้
อุ้ย
เฮ้ย
เลยพี่เพชร
ถุง
เฮ้ย
พี่เพชรผมขอสีผมขอ
ถุง ถุง
เฮ้ยจุ่งไอโฟน
สีส้มผมขอสีส้ม
ถุง
จุ่งไอโฟน
ไม่ผมขอสีส้มได้ไหมผมขอสีส้มได้ไหมแต่ทำไมมันถุงเล็กๆ
ไอโฟนสิบเจ็ดเหรอ โอ้
สีส้มไอโฟนสิบเจ็ด
สีส้ม
iPhone สิบเจ็ด Pro Max สีใหม่สีชาเย็น
เอ๊ะจะไม่อยากกินชาคี
พร้อมจะเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดกันแล้วหรือยัง
โอ้โห
รอพวกมึงมาแกะซีลเนี่ย เหมือนเดิมเลย
โอ้
อุ้ย
ยเดี๋ยวแกะให้ท่าเดิมเลยท่าเดิมเลย
พอดีเลยได้โทรศัพท์ไปถ่ายคลิปในคอนเสิร์ตใหม่แล้วว่ะ
เย
โอ้
เชีย
ย
้
ตอนนี้มีเกมที่กำลังจะเปิด Global Raven ทู
เฮ้ยจริงอ่ะเกมโคตรดีอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
อย่าบอกนะ
เดี๋ยวเราจะไปแข่งกันในเกมนั้น คนที่ชนะเอาไปเลย
เอ้ ย
อ้าว
iPhone สิบเจ็ด Pro Max
เอ้
อย่างนี้
สีส้ม
ยไอ้เหยามันจะได้อีกแล้วเหรอวะ
ว่า เกมเนี้ยประมาณสิบปีที่แล้วอ่ะผมขโมยบัตรประชาชนอาผมมาเล่นอ่ะ
เฮ้ย
อืมแล้วผมทำหายอ่ะวุ่นกันทางบ้านอ่ะพี่ก็เตรียมตัวแล้วกันว่ามันขนาดไหนอ่ะ
เด็ก
เฮีย
เย
เด็กเฮี้ยจริงๆแล้วไม่ต้องรอเกมเปิดเหรอ
ผู้เล่น้เก่านี่ว่ะ ก็ลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อน ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิป แต่ตอนเนี้ย
โอ้
โอ้โห
ตอนเนี้ยถ้ามึงจะเอา iPhone เนี่ย
เปิดเมื่อไหร่อ่ะ
มึงโหลดเซิร์ฟนอกมาซัดกับกูก่อน ใครจะเปิดอะไร
โอ้โหกูโหลดเลย
โอ้โห
มาเด้
กูโหลด
การ์ดไหนโกงสุด
โอ้โห
โอ้ย
แน่ เกมมีอาชีพถึงแปดอาชีพเลยครับทุกคน
อาชีพที่หนึ่งสองสามกับแปดอะเก่งมากเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสามแปดโอ้โห
คือต้องหวานสุดอ่ะ ผมเคยเล่น
โตทุกอันจ้าเอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
มึงจะเลือกอาชีพที่อย่างนี้กูก็ไม่ว่ากันแล้วแต่มึง
อุ้มอุ้มแฮก
โอ้โห
การเลือกอาชีพถือว่าสำคัญในเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มาก และเดี๋ยวเราต้องบอกกติกาให้พวกสามตัวบาทกันนะครับ เพราะว่าอาชีพจะมีส่วนสำคัญกับการได้ iPhone สิบเจ็ด Pro Max
ใช่เหรอมันมีอาชีพโกงด้วย
เกมเป็นฟรีพีเคครับ
อะไร
เหรอ
เราสามารถกดกันนอกเมืองได้เลย
อ่ะ
แบบไม่ถูกใจเหยียบกันหน้าเมืองได้เลย
ฮะ
และใช่ครับ Battle Royale ครับผม เอาชีวิตรอดคนที่ยืนหยัดได้คนสุดท้ายรับ iPhone สิบเจ็ด
โอ้โห
Pro Max สีชาเย็นรุ่นใหม่ล่าสุดจริงๆผมเล่น Assassin ทุกครั้งนะครับทุกคนเกือบทุกเกมผมเลยอุ้ยจะตอนคลิกเข้ามากระเพื่อมเลยว่ะภาพแม่งสมจริง
โอ้
ไอ้ไอ้
จัด
เฮ้ย
กดอีก
Assassin ผม
ผม
ตัวนี้
ว่าไม่เหมาะ เพราะว่า
กดอีกตัวนี้กดอีกตัวนี้
มันนัวกันสี่คน Assassin มันขึ้นชื่อเรื่อง
ซูมแบบอือหือปัญญาคลิปตัวที่สามอ่ะ
solo queue หรือว่าเข้าไปรอบสังหาร Divine Caster
โคตรสุด
อันนี้ก็ไม่แพ้กัน
อันนี้เป็น Priest นะทุกคน support จ๋าตัดออกเลยไม่เหมาะ
อันนี้ก็ไม่ เหมาะหรือเปล่าเหมาะหรือเปล่าโอ้
โอ
อุ้ย
้
โห
ย
กดอันที่สามมาเกมมันซูมไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยทำไมโซ
โอ้อันนี้เก่งโอ้โหเด้ง
โอ้โห
อุ้ย Necromancer อันนี้น่าสนใจ
ไอ้
โอ้
มากทุกคน
โอ้
Necromancer น่าสนใจมัน
โหด
อุ้มอุ้ม
อาจจะปลุกพูดผีวิญญาณมากระทืบหมา
อุ้มอุ้มอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เหยาจอง
Berserker ก็น่าสนใจ
อันนี้เหยาจอง
และนี่ Night Ranger ธนูแห่งความมืดมิด
นี่
อันนี้ก็ไม่ work ไม่ work
นี่อ่ะอันนี้นี่จะ work ไปแหละ
Vanguard อันนี้น่าสนใจทุกคน
เออแวนการ์ดเวทผู้ยิ่งใหญ่
ดาบโล่นักเล่นแร่แปรธาตุหรือก็คือ Mage นั่นเองทุกคน
เชี่ยโคตรเท่อะ
โอ้เอว
อันนี้แอบน่าสนใจเพราะ skill น่าจะเป็น AOE และสุดท้ายทุกคนอาชีพที่แปด
โอ้เจ๊เจ๊อันนี้
โอ้โห
โอ้โห Destroyer
รุ่นเจ๊
โอ้ย
อุ้ย
โอ้
เดสทรอย
อันนี้
โห
เออร์
อุ้ยกูว่าเหมาะ
ปืนกล
เท่จัด
ไอ้เหี้ยปืนกล
กูว่าเหมาะกับการยิงสัตว์ไก่ผมตัดสินใจแล้วผมเลือก Necromancer ไม่ใช่เพราะที่มุมกล้องแบบนี้นะผมคิดว่ามันมีดีแต่ผมไม่รู้เลยนะว่าแต่ละอาชีพมี skill อะไรบ้าง
เฮ้ย จริงมัน มันมี มันมันมีดีจริง
จงตื่นอ่ะจงตื่นอ่ะแชทอุ้ย
โอ้โหมันมีดีจริงมันมีดีจริง
โอ้พี่กายผมขอเดินขอเดินทอยเออร์ได้ไหมไปแล้ว
ไงครับโอ้โหมันอุ้มอุ้มอ่ะ
Destroyer เล่นได้ครับ Destroyer ก็น่าสนใจนะอุ้ยไอ้
ไอ้ยับยับ
โอ้
มึง
ยอย่ากดบ่อยอย่ากดบ่อย
ตัวละครสวยมากไอ้ ดูดิ
โอ้ยอย่ากดบ่อย
สวยมาก
สัตว์แบบไม้ไทสัน
กายสาบานเลยไม่ได้มองหน้าเลย
เฮ้ยมีฮาร์เลย์ควินด้วยโหทุกคนอันนี้คือแบบโมเอะเลยอะแบบญี่ปุ่นเลยดูดิ
ไม่อยากให้หนูเจ็บเลยอ่ะ พี่
โอ้
ญี่ปุ่นเลยอะญี่ปุ่น
พี่ทนเห็นหนูเจ็บไม่ไหว
โอ
เลย
อ่ะ
้ยไม่ไหวแล้วพี่จ๋า
ดูดิซากุระ
พี่จ๋าหนูไม่ไหวแล้ว
โอ้โหพี่กายผมทนเห็นน้องเจ็บไม่ไหวเดินตัวเนี้ยโอ้โห
ใช่หรอ ผมจะเหลืองอะวะเล่นเกมเนี้ยอุ้ยไอ น่ารักมากเลยตัวละครกู
โอ้โหพี่ตอนนี้
เราจะมีเวลาหนึ่งชั่วโมงในการฟาร์มและเรามาซัดกันเลยใครแข็งสุด iPhone สิบเจ็ด Pro Max อ้อจะบอกว่ามีกติกาพิเศษสำหรับครั้งนี้ถ้า
อะไรอีกอะ
ใครตายระหว่างทางเอาเลยครับเพราะงั้นระหว่างฟาร์มการที่คุณเดินไปตัดคู่แข่งเป็นสิ่งที่คุณทำได้ครับเรากดกันนอกเมืองได้เลย
อ่า
โอเค
อ่ะพร้อมแล้วนะหนึ่ง
หวาน หวาน
เรื่อง
ชั่วโมง
เจี๊ยบ
พร้อมครั
หนึ่ง สอง
บ
สามเริ่มแล้วไก่ปู
กูไปแล้วกูเข้าเกม
กูไปแล้ว
หนึ่งชั่วโมงครับ
ไปเว้ยไปเว้ย
กูไปแล้ว
ใครจะแข็งสุดว้าวเปิดมาเฟี้ยวจัดครับทุกคนต้อง skip นะครับเพื่อที่จะเร่งฟาร์มเร่งเวลจะ
เฮ้อีกาดำ
ไปเว้ย
ได้เก่งสุด
อุ้ยโอ้โหกูว่าจะ skip ซะหน่อยไอ้เหี้ยแต่ถอดเสื้อมาอย่างงี้
โอเค skip ในเรื่องเลยน้อง
ตัน
กูไม่ skip โอ้โห
ตัน
ไป
ตัน
โอ้โ
ไป
คุณสคริปต์คุณ
ห
กูไม่
โอ้
สคริปต์
skip ว้าย
โห
โอ้
ไอช่องกูบินช่องกูเหลืองช่องกูเหลือง
โอ้โห
เอาแล้ว
โอ้ยไอช่องกูเหลืองช่องกูเรียบร้อย
โอ้ยอย่างงี้มันต้อง
รีบมา
ยาวอย่างงี้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ฟาร์ม
ยาว
แชทมึงต้องโหลดเกมมาเล่นแล้วดูเองแล้วแหละแชทมันเหลืองแน่นอนมันเหลืองแน่นอนตัวเอกโอ้โหเห็นหัวเลยเห็นหัวเห็น
กูเห็นตูดใช่ไหมใช่แล้วเจ้า
โอ้
หัว
โอ้โห
ไอเห็นหมดเลยเห็นหมดเลยแชท cutscene Necromancer โคตรเดือด
โอ้ขี่
ไอของพวกมึงเหมือนกันป่ะ
ไอ้ยังมีสัตว์โอ้
กดสคริปต์แล้ว
on ไม่ได้ว่ะแชท
ไอ้
กูกด
แดง
เหี้ยเกม
สคริปต์แล้ว
แน่นอน
ขี่ทำไม
ไม่รู้อ่ะไม่ได้
เหมือนเหมือน
ผู้หญิงมีสัตว์ขี่
ดูอ่ะเข้ามา
เหมือน
ด้วยอ่ะ
ฟาร์มแล้วกดข้ามมาแล้ว
โหแล้วไปคอม
ไอ้เกม
กูกด
แดง
เขาทำ
สคริปต์แล้ว
แน่นอน
story มาอย่างดีไอ้นี่ไปกด skip กูจะรั่ว
เอ้าไอ้มาแข่งชิงไอโฟนไม่ได้มาแข่งดู story น้อง
โอเคฉากเจ๋งๆมันหมดแล้วว่ะกู skip เลยแล้วกัน
เจออ่ะไปดูหนังอ่ะไอ้อา
ไอ้ลืมไปวะ กูจะมา
โอเค
จะมาบ้า กามไม่ได้วะ
Kill the Heretic and Creature ครับวิ่ง quest ยาวๆครับหนึ่งชั่วโมงเราจะมาเจอกันผมพูดนะตอนนี้เลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ต้องลุ้นนะว่าสามตัวบาทตัวไหนจะได้
ปัด ไปแล้ว ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้
iPhone สิบเจ็ด Pro Max ของผมครับ
ยี่ ตี
ของผมไม่มีกฎห้าม
ตี
แล้วกูสิบแล้ว
เติมเดี๋ยวเราเติมเซิร์ฟนอกนี่แหละตอน
ฮะ
iPhone สิบหก Pro Max เข้าเนี่ยผมเสียสละให้ทีมงานมาเยอะแล้วเอาเป็นรางวัล
เบอร์สองแล้วครับขออนุญาตนะอุ้ยได้ skill ได้แจ๋วคล่องเลย
ยาไปเร็วจังวะ
ตัวผมยังใช้รุ่นเก่าอยู่เลย
ให้แจ๋วคล่องเลยให้แจ๋ว
เฮ้ย
อันเนี้ย
ค่าระบบเหมือนเดิม
พี่เกิด
ผมใช้
ให้แจ๋ว
เหรอเดี๋ยวพี่
ก่อนแต่ถ้าเกิดพวกมันโหดจริงชนะคนเติมได้ไม่โดนดับฝันก็เอาไปก่อนเหมือนเดิมครับเมืองไฟไหม้
ฟาดกระเด็นหมดอะไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
คนน่าจะตายเยอะดีเลย Necromancer เราจะได้จงตื่น
อ้าวผมผ่านบอสมาแล้วนะผมผ่านบอสมาแล้วนะ
โอ้โหทุกคน
มึงเป็นอะไร
กูต้องรีบตามมาจ้าให้ทันแล้ววะ
เกมมันโหดมากเลยว่ะทุกคนดูดิมันโดนเสียบประนามอ่ะไอ้เฉลยอ่ะวิทุกคนพอเห็นหน้าตัวละครแล้วชื่นใจมากเลยมันสวยมากเลยสวยเกินดิ
พี่แจ๊ค โอ้เองเป็นตัวหาได้ไงวะ ให้หนูเจ็บเลยน้องพี่ไม่พี่ไม่ได้อยากพาหนูมาเจ็บเลย
อุ้ยอะไรเนี่ย skip เลยทุกคนไม่ว่างดู
เด็กกูจะรั่ว
ตอนนี้ผ่านไปแล้วหกนาทีครึ่งนะครับเหล่าผู้กล้าทุกคน
วิบอส
แจ๊บมึงเพิ่งเจอบอสเหรอ
บอสตัวที่สองครับ
อ๋อ
เย้
ขอโทษที่มองโบ
เจ๊เหยาหมิงเจ๊เหยาหมิงเอาเลยไหมเอาตรงนี้เลยไหมเหยาหมิงอะแม่ง
เอามาละ
ตีกันเลยตีกันเลยเอาดิเอา
เลยสัตว์
มาดิมาดิ
ดิเอาดิ
ไอ้กูเจอกูเจอกูเจอเจ้าที่เจ้ากับยาวหมิงเอาเลยไม่ได้
เอายังมี เอาไม่เอาแชทเปิด
มี่มึงดูอาชีพกูใน
เอาดิ
ช่วยกันฟาร์มช่วยกันฟาร์มพี่กายพี่แพทช่วยกันฟาร์มช่วยกันฟาร์ม
Necromancer นี่กูยังปลุกลูกสมุนไม่ได้นะน้องนี่จ้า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 เราฉลาด
โอ้โห ไปไปไปคนละตัวพี่กายคนละตัวคนละตัวโอ้โหอันนี้คมอันนี้คมกิบ
เฮ้ยทำอะไรทำอะไร
โอ้โห
อุ้ย quest ไวมากเลยว่ะเสร็จแล้วว่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้ถือว่าคมนะเพราะตีกับแบบตีกับ hunter ไงตีกับ ranger
ไอ้เหยามันก็ไปตีแจ๊บดิ
ไม่เอาครับผม solo player ครับ
อ่า solo player แล้วแต่นะกูไปไหนแจ๋วก็ได้วะได้ skill เพิ่มว่ะ
ผมรู้เล่นเบต้าไอ้บอสจะตายแล้วนะบอสจะตายแล้วนะ
อ่ะกูตีบอสชาม
เรียบร้อยบอสแตกบอสแตก
เฮ้ยทำไมพี่กายตีบอสเร็วจังอะไอ้เชี่ย
กูโหดน้องไอ้กูไวมากเนี้ยกูเร่งจัดกูเร่งจัด
อาชีพผมมันแรงมากเลยนะ
ไม่มีไม่ได้ไวรอเจอาน้องช้าน้องช้าเกินไป
กูใส่ของรัวๆกูใส่ skill รัวๆโอเคทุกคนถึงเวลาเกรียนนี่ผมแอบเติมกาชามาสี่ห้าพันบาทรับเลยครับกาชาตัวละครกับกาชาสัตว์เลี้ยง <laughs> สี่ร้อยใบแชทกาชาสี่ร้อยใบระหว่างที่เราวิ่ง quest เหมือนพวกมัน
วิมีแพ็คเด้งด้วยอ่ะเชี่ยเงินไต้หวัน
ใช่มันเป็นเงินไต้หวันมันเติมกันไม่เป็นหรอกเราก็จะเปิดกาชารอครับเปิดทีเดียวร้อยใบเลยตุ้ม <laughs> มาแล้วมาแล้ว
วิพี่แคทพี่เพชรพี่เปิดกาชายัง
ไอโฟนสีส้มนี้ไม่ได้เอามาแจกทีมงานครับบอกแล้วเอามาให้ตัวเองและเอามาดับฝัน
พี่เปิดกาชาเลย เจเตอร์เล
เปิดกระชาตรงไหนอะ
มันอีกทีนึงครับ
เตอร์
เจอา
นี
กด่ไอกดไออยู่ในกระเป๋าอ่ะมันจะมีตั๋วอุ้ย
สิบโลเกลือหมดเลยโอ้โหเทาล้วนไม่เป็นไรครับเรามีสี่ร้อยโล
เฮ้ยเจอไก่หงิด
มันจะกายหงิดมันเห็นกูสุ่มกาชาวะ
ไก่หงิดมาเร็วมากเลยว่ะพี่
อืมใช่หรอเนาะ
ใส่แม่งไม่อยากได้ iPhone มั้งกูว่า
ได้อยู่
ไปตีกับเขาเฉยให้เขาฟาร์มไว
อ๋อ อ๋ออะไรวะเนี่ย
อุ้ยเฮียได้กรูดได้กรูดก็ได้ต้นไม้ได้ต้นไม้
เฮ้ย อุ๊บ อุ๊บ อุ๊บหน้าตาแบบนี้
อย่าอย่าฆ่ากูด
เป็นแค่ตัวฟ้า
มันเป็นตัวดีไม่ใช่หรอ
เอ้ยระหว่างนี้ออกไปวิ่ง quest รอแชท
reward โบนัสอุ้ย
ต้องใช้เวลาเป็นประโยชน์นะ
เฮียต้องใส่สัตว์เลี้ยง
วิ่ง quest เราสามารถ warp ไปแบบนี้ได้เลยพวกมันสับตัวบาทไม่น่ารู้
หวานจุ๊บ
เรา quest ไววิ เจ อาร์ ไวเหมือนกันว่ะเราได้ตัวฟ้ามาทุกคนกาชาอ่านี่
เฮ้ยไก่หงิดมาตรงนี้แล้ว
น่าจะเก่งขึ้นโอเค
สวยพี่กายสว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 ย
ไอ เจอาร์งงอยู่ดีตัวกูเปลี่ยนครับเราได้ตัวฟ้ามา
ไวมากไวมากไว
เป็นบวกหนึ่ง
แบบนี้ตีมอนไวขึ้นเยอะเลยโอเคโอเควิ่ง
ไปละ
quest ต่อ quest ต่อวิ่ง
วิไก่หงิดเทพซ่า
quest ต่อ warp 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 warp
เจอพระ เจอพระเอ้ยไอ้เหี้ย
ตี้เขาก่อนออกจากตี้เขาก่อน
เราต้องวิ่ง quest นะโอเคจังหวะนี้ตีมอน
เออจะตี
ไม่ออก
หกตัว
ก่อน
ครับ
เราสุ่มกาชากันต่อ
เว้ย
ไม่ตี
จะหลบอยู่หลังหมาครับ
ไปเลยครับ
ผมไม่ได้หลบอยู่หลังบ่าครับผมนักสู้ผมต้องหลบหลัง
สุ่มทีเดียวร้อยใบแบบรีบๆตัวเขียวหมดเลยเกลือมากอุ้ยได้ตัวฟ้ามาเพิ่มไปต่อไปต่ออุ้ย แล้วๆกูหน่อยฟ้าหมดเลยว่ะ มีไหมอะตัวทองอะตัวทองอะน้องเราจะรีบสุ่มนะทุกคน ตัวฟ้ามาเยอะจัดเลยว่ะโอเครีบสุ่มเหลือกาชาร้อยใบแล้วทุกคน
เนี่ยออโต้ยูมาเลย
กาชาตัวละครเหลือเก้าสิบใบแล้วครับ
มาเร็วไอ้พวกพระตื่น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 
โอเคระหว่างนี้
ได้เวลาไปบิณฑบาตแล้วเว้ยสวยครับพระ
ขอสุ่มหนำใจแล้ว อุ้ย quest นี้ตีมอนช้าว่ะอุ้ยอุ้ย
เนี่ยอยู่ใน shop มีอะไรโอ้โหทำไม
ทองออกสอง
shop มันมีแต่ตัว
ฟ้าหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ ตัวม่วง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 มาโอ
วิกแมน
จัดเลยอ่ะ
เคตัวม่วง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 โอเคทุกคนเราได้ตัวม่วงมา
วิกเกอร์แมน
stat บวกเยอะมาก stat บวกเยอะมาก
มาดิพี่มาอยู่ที่เดียวกับผมก็ได้นะแต่พี่ต้องสละสิทธิ์
โอ้
เดี๋ยวมึงก็รู้ฮะตัวกูม่วงครับตัวกูม่วงแชท
เอาแม้เดี๋ยวผมพาพาพี่
เนี่ยไม่ต้องการปรสิตว่ะ
โอเค quest นี้ยาว quest นี้ยาว quest นี้ยาวจังหวะนี้เราเปิดกาชาสัตว์เลี้ยงรอ
โอ้โหไม่ใช่ปรสิตครับโหตัวนำเลยแหละนำโชคอ่ะ
มึงเลิกออกมึงเลิกออกออกจากตี้เขามาก่อนแล้ว
อุ้ย มาแล้ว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 
มึงไปเล่นปรสิต
ตัวเงินตัวทองอ่ะ
ได้ตัวฟ้ามาแล้วครับทุกคนพอรอดหนอเราสุ่มไม่หมดเลยสองร้อยใบเราเติมมาตั้งห้าพันแชท
ใช้ potion เพิ่ม speed เพิ่มวิทไปยัง
ปวดแล้วเนาะ
เกลือยับเลยว่ะแชท ใช่ปัญหารีบสุ่มรีบไป
ไอ้มั่วนี่หว่า
มันจะยิ่งบวกเวลาครับ
สัตว์เลี้ยงผมได้แต่เกลืออุ้ยโอเคโอเคต้อง
อันนี้รู้หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
บวกก่อนทีนึงแล้วมาจังหวะนี้
อันนี้ไม่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะแต่ก็บอกได้เพราะว่าแบบมาโถไม่ต้อง
ตัวฟ้าทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราได้ตัวม่วงมาแล้วต้องออกไปคุยแล้วเดี๋ยวไม่เนียน
เขินหรอก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอ่อระหว่างนี้พวกคุณกำลังแบบโม้เหม็นกันอะตอนนี้สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ
อ่ะก็ผมก็เวลสิบแล้วครับผมก็เวลสิบแล้วครับก็ใส่ผ้าคลุมแล้วอ่ะอ่ะ
โอเคเราจะใส่สัตว์ม่วง
ได้ปะวะไม่รู้อ่ะ
อุ้ยอี เอ็กซ์ พี reward เวลไวขึ้น
ดูไม่ทัน
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลเราทิ้งฟันแน่อุ้ยแล้วบวก stat ด้วยตัวมีปูเดิน
ไม่ได้อาจจะตีไปสามตัวแล้วอ่ะ
บาทโดนหลอกใจเว้ย
ตามแชทปูม่วงปูม่วง <laughs> เวลสิบแล้วเวลสิบแล้วโอเคตอนนี้เรา run ได้แล้วเราเปิดกระชาหมดแล้วเวลแรกกันแล้วอ่ะน้อง
คนดีกว่าเว้ย
เออจริงกันสองคน
พี่เวลสิบแล้วนะอืม
ทำไมไกหงิดเวลเร็วอย่างวะ
เจ อาร์ โทษทีนะแต่มึงหมดประโยชน์กูแล้วว่ะขออนุญาตเตะออกตีไอ้ขยะ
พาเดี๋ยวเตะออก
คนไม่เกาะไอ้เหี้ย
คิก แบกกูเทพไม่รวมกลุ่มเว้ย
เดทอยเออร์มันไม่เกาะใครหรอกครับ
วู้วิกเกอร์แมนเว้ยเวลที่สองแล้วนะเด็กๆโอ้โหบอลหรือขนมปังเนี่ยอาชีพคุณแม่งเก่งว่ะ
ไปดิ
ไอ้เหี้ยกูเผลอขายอาวุธชิบหายแล้ววิกเกอร์แมน
โอ้
ไม่มีพอนะเจอาร์รีบๆแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไอ้โง่ผ่านไปยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะอย่าลืมนะว่าซัดกันได้แล้วนะครับไม่ต้องรอครบชั่วโมงนะครับตัดคู่แข่งอ่ะ
ถ้ามันมีร้าน
ไอ้เหี้ยกูตีบวกแตกโอ้โห
เฮ้ยมีคนไปตีบวกอาวุธด้วยเอาจริงจัดใน
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูกู
หนึ่งชั่วโมงนี้ตอนนี้ผมเข้าเมืองมาแล้วครับตอนนี้ผมรีบจัดตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบสี่นาทีนะครับพวกคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือยังไม่
เลยกูฟาร์ม
โอเคครับครับ
งั้นไอโฟนสีส้มของพวกคุณคงจะหายไปตลอดกาลนะครับ
ทำอยู่ครับผมทำอยู่ครับ
กูว่าของกูอ่ะกูแกะซีลรอเลยได้ปะ
โอ้โ
ไอ้วุฒ
อะไรอะไร
หไม่ไม่มีครับไม่มีอ่ะ
เฮ้ยคนที่ได้เป็นคนไปแก่สิ
มึงยังไม่เจอกูไอ้กีดอย่ามาโนเก่งนะกูรู้จักกูด้วย
จ้า เก่งกันเหลือเกินไอ้พอรู้ว่าเซิร์ฟนอกมันเติมไม่ได้ก็เก่งกันเหลือเกิน
เหลือนี้เป็นคลิปสามตัวบาท
ฟันกูฟังกอบบินกูฟังกอบบิน
แจ๊บ
กอบบินเหรอเฮ้ย
เอาเอาเครื่องนี้ไว้ลงคลิปไหม
นี่ไง
ของ
กอบบินมัน quest
อะไร
กูคนเดียวหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ของเรานี่ทุกคน
เรื่องนี้กอบบินเถอะ
โอ้ โหฝันอันนี้พี่ตื่นก่อนพี่รู้แล้วว่ามันตื่น
โอเค เดี๋ยวเรารอดักฆ่าเพชรตรงนี้เลย quest ต่อไปเพชรจะมาตรงนี้
เออตรง
ฟันมาดิมึงเก่งแล้วเหรอ
ตีบอสตีบอสตีบ่อสเลยแจ๋วตีบอสแจ๋วตีบอส
นี เก่งเหรอ เก่งเหรอ
กูยิงกูยิง
เก่งเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร
กูยิงกูยิงมาเด้มาเด้เจ๋วมาเด้ขออนุญาตตัดก่อนเลยหนึ่งตัวมาเด้ก็มาเด้ก็มาเด้กูสู้อยู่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 
มากันอีก อาหารว่ะอ่ะพระจันทร์เจ้า
มาเด้ตัดพระจันทร์เสี้ยวไอ้
ไม่ เออเจ็บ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 
เจ็บหมอเจ็บหมอมาดิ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 มาเด้มาเด้
นี่รับไป เออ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 เขากันเขากัน
ไปไหนอะ จงตายแล้วไปดูสมุดให้กู
ไปเว้ยตายตายตายตัดตัวหา
อีกหนึ่ง ไป
หนียังหมาเลยนะ
มาดิมาดิมาดิ
สวนเหรอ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 ตึงกูล้ำตึงกูล้ำตึงกูล้ำตึงในคอมเมนเตอร์กันหยิบล้ำเรียบร้อยเรียบร้อย
เออ โอ้โอ้ ยโอ้ยกูตาย โอ้ยกูตายกูตายกูตายเออเออไอ้เหี้ย ตาย
เรียบร้อยกลายเป็นหลุมศพหมาเอาไปหนึ่ง dislike <laughs> ยังมีตกรอบไปแล้วหนึ่งตัว
มึงมาฆ่ากูทำไมทำไมตีแรงจังวะ
บ๊ายบายพี่เพชรบ๊ายบา
บอกแล้วว่ามาซัดกันนอกเมืองได้เลยตั้งแต่ต้นเกมแชทอันตรายจัด
ย พี่เข้าใจความน่ากลัวของฟรีพีเคไงอ่ะไอ้สเต็ปเต็ปจ้ากูดักฆ่าตรงนี้ดีไหมไอ้ตัวเนี้ย
มึงมามึงมานอกเมืองอะกูมามึงอะตัวมึงมามามึงมามาที่ไม่ใช่ไกหงิดอะมา
เอามาดิมาดิเอามาดิมาดิเอาเลยไหมเอาเลยไหมล่ะเอาเอาเอามาดิมาดิเอามาดิมาดิมาดิรถ
มึงมามาดิมา มามา
อ้าวยาวหมิง
เลือดไหลเป็นน้ำอ่ะสเต็ปเลือดไหลเป็นน้ำ
แม้ว่าจะตกรอบไปแล้วก็ยังเล่นเกมต่อเหรอ
น้ำจะ
เอาละ
เกมสนุกเหรอน้อง
ตายแล้ว
เฮ้ยอย่ามายิงดิกูมาเล่นก็ได้กูเล่น ไอ้กูช่วย
<laughs> เหยาคือมึงไม่เข็ดเหรอวะ
เฮ้ยมึงมา มึงมาฆ่ากายหยิบเลยกูต่อเลือดกายหยิบเต็มเลยเยอะเลยกายหยิบ
อุ้ยต่อต่อหนักไอ้จะตายแล้วจะตายแล้วเหยาย่าเหยาย่าไอ้กูตกรอบน้องไอโฟนกูก็อยากได้เหมือนกันไอ้กูยังเป็นสิบหก
จะตายแล้ว ไอ้เจ๊มามา
Pro Max อยู่กูยังเปลี่ยนเป็นสิบเจ็ด
โอ้โหกูตายอีกรอบแล้ว
Pro Max อ้าวเรียบร้อยศพไอ้เหยาไม่
มาดิตรงนี้พี่ฟังผมครับ
มาดิสัตว์เอาละเอาละผมก็จะพามาดิกูมาเดิน quest เหมือนกัน
มาดิ
ทำไมอ่ะก็มีมือมีตีนอ่ะ
มาดิ
อ่ะก็มาดิ
มาดิ
ก็มาดิ
เฮียโหจะตายแล้ววะ
ก็มาดิอ่ะก็อาวุธเขียวขึ้นอ่ะ
อุ้ยจ๋าเจ็บ
ก็อาวุธเขียวขึ้นมืออ่ะอาวุธเขียวขึ้นมืออ่ะทำไมอ่ะอาวุธเขียวขึ้นมืออ่ะเอาหนีดิ
เจ็บ
お前はもう死んでいる。
และช็อตนี้กูมา
เอ้ยเอาไก่ก่อนพี่แจ๊บพี่แจ๊บเอาไก่ก่อนเอาไก่ก่อน
กูมา กูมา อุ้ยเจ็บตัน
เอาไก่ก่อนเอาไก่ก่อนเอา
มึงมาเด้ตัวเขียวมาเด้
เจ็บตายแล้ว
ไก่ก่อนดิเอาไก่ก่อนดิ
มึงมาเด้ มึงมาเด้มึงมาเด้หนีเป็นหมาเลยนะมึงอะ
ไก่ยิดพี่แจ๊บพี่แจ๊บพี่
ไอ้ยังไม่หนี
อ้าวแล้วจะมาลุมกูทำไมอะไอ้
เฮ้ยเอาไก่ดิเอาไก่
ตะลุมบอลเด้น้อง
อ่าไปงี้ก่อน
ดิ
ลุมกูอีกแล้วอ่ะกูว่าแล้วมึงต้องลุมกูมึง
แทงแทงให้กูแทงให้
ไอ้จ่าวิ่งโคตรไวอ่ะ
นี่มันเหลี่ยมกันตลอดจริงๆมาดิจ้ามาดิมาดิเจออาชีพกูหน่อยเจออาชีพกูหน่อยมาดิจิ้มแจวจิ้มแจวเจอ
ไก่ยิดดิมาดิมาดิไอพี่เพชรพี่เพชรเอาพี่กายก่อนพี่เพชรเอาพี่กายเอาพี่กาย
เอาอยู่กูเอาอยู่
กูเจอกูมึงกู
พี่เพชรเอาพี่กาย
เอาอยู่
หัวศพกูไม่ไล่ระยะไกลกูเอาไม้กระทาของหัวมึงเลยเด็กโง่
ดิ เฮ้
กูตันให้จ้าตันตันตันแล้วตันแล้ว
มาเดมาเดเรียบร้อยเจอาร์กลายเป็นศพหมาแล้วหนึ่ง
เอ้ย
ฮ่า
ครับ
ฮ่า
ไอ้เหี้ยเสีย อีเอ็กซ์
อ่า
พี ด้วย
อ่า
ต่อเลยแจ๊บ
อ่ากูบอก
มาดิ
ไอ้เหี้ย
แล้ว
แจ๊บเป็น
แรงเลยผมโดน
กูบอกแล้ว
อาชีพถือก่อเรื่องอาชีพคมๆหมอกะยืนยาวๆอยู่
พี่กาย โดนพี่กายโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแตก
กูบอกแล้วให้ช่วยกู
คนสุดท้ายในสนามรบแต่ดูทรงแล้วโดนกระทากูฟาดหัวแบะไปก่อนมาดิอุ้ยแจ๊บกูจะตายแล้วแจ๊บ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 กูจะตายพอแจ๊บแจ๊บแจ๊บกูจะตายแจ๊บกูไม่ไหวแล้วกูอยากได้ไอโฟนขอน้ำลายแจ๊บเอาแจ๊บทำไมแท้งมันหนีเป็นหมาแจ๊บแจ๊บเป็นไรอะแจ๊บ
ทำไม ตีกับเจอาแม่ง
ไอ้เหี้ยทำวิ่งหนี
แจ๊บ
ขอเพิ่มเลือดก่อนขอเพิ่มเลือดก่อนแป๊บนึง
ทำวิ่งหนี ทำวิ่งหนี
แท้งวิ่งหนีเป็นหมาเลยครับพี่น้องชาวไทย
ก่อน
เออ
ไอ้เหี้ยตีจ่าตีกูไม่เข้าไกลงี้ตีกูเลือดอยู่เป็นน้ำเลยเฮ้ยกูไปตีกับไอ้เหี้ยนุ่นดีกว่าเอ้ยช่วยด้วย
ตอนนี้ใครก็ช่วยไม่ได้แล้วครับสามตัวบาทของมึงอะ
ทุเรศชิบหายเลย
เรียบร้อยครับมาครับขออนุญาตลำครับ
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เตรียมตัวเป็นศพครับแจ๊บลาก่อน
อืม ไอ้เหี้ยอะไรมั่งวะ
iPhone สิบเจ็ด Pro Max กูแกะ
เหี้ย
เอาดิไอ้แจ๊บเอาหน่อยไอ้แจ๊บเอา
คิวรอเลยแล้วกัน
ไอ้พี่แจ๊บแม่งตี
หน่อย
เรียบร้อย
มั่ว
เอาหน่อยแจ๊บเอาหน่อย
ไอ้เหี้ยพี่แจ๊บแม่งตีมั่วชัวร์เลย
เรียบร้อย
กูตีไกลหงิดมึงแม่งวิ่งหนีอย่างเดียวไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ก็ผ่านไปแล้วสี่สิบสองนาทีนะครับทุกคนยังไม่ถึงเวลานัดประลอง
กูเห็นมึงวิ่งหนีอย่างเดียว
โอ้ยควาย
แต่ว่าทุกคนโดนกดนอกเมืองในฟรี
อะไรเลย
พี เค ก่อนถือว่าตกรอบไปหมดแล้วครับกายหงิดได้
กดหมด ไอ้เหี้ย
iPhone สิบเจ็ด Pro Max ไปโดยปริยาย
มึงจะมาตีกูทำเหี้ยอะไรวะแมลงวันหัวเขียวถ้ามึงลุมไกลหงิดไปแล้วแรกมึงก็ชนะเลยควายเอ้ยโง
โอ้โหแม่งพูดไปได้ไงวะ
่
ก็ตามกฎครับผมเรากดกันนอกเมืองได้เพราะเป็นเกมฟรี พี เค นะครับ ไอเพชร
เอาอีก
มึงเลิกตีกูได้ไหมกูจะบอกอะไรให้นะดาบที่มึงฟาดกูมาดอกละห้า damage เลือกกูพันหก
โอ้โห
โอ้โหแล้วกูฟันตั้งนาน
กูเติมตัวละครม่วงกับสัตว์ม่วงมา
ไอ้หน้าแม่งออร่ามั่วไอ้
โอ
แม่
เหี้ย
้ย
กล้ามาตีเรามาท้าเรา
โดนดับฝันไปซ้ายพวกโง่ปูม่วงอ่ะน้องพี่เติมสัตว์ม่วงกับตัวละครม่วงอ่ะ พวกมึงดูกูแชร์จอแล้ว สิบเจ็ด Pro Max เครื่องนี้นะครับพวกคุณโดนดับฝันนะครับ
โอ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
แหกตาดูแหกตาดู
เฮ้ยอยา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 เก็บไว้เก็บไว้เ
เฮ้ย
พี่กาย
เก็บไว้
ก็บไว้
พี่กายไม่
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แจกไว้แจกคลิปหน้า
ก่อน โอ้โห
เอาคลิปหน้า
เออ
โอ้โห โอ้ย
ไอ้เหี้ยมึงซื้อมาให้ตัวเองเหรอวะ
โอ้ยเงาแวบเงา
สีส้ม
โอ้
แวบพี่เพชรเงาแวบโอ้โห
โห ไอ้เหี้ย โอ้ยอยากได้อยากได้
หวานมากสีเนี้ย
เอา แล้ว
ว้า
โอ้โหไอ้เหี้ยแปดหมื่นอยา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 โอ้
วของกู ดูนะ
โอ
โห้
ของกูเครื่องนี้เอากูก็ไม่ลงเองน้องขออนุญาตไปเซ็ตเครื่องใหม่เลยนะครับ
ย
โอเค
ส้มชาไทย
มึงซื้อมาให้ตัวเองเหรอวะไอ้เหี้ยไอ้อะ
อ่าถ้าพูดตรงๆก็คือใช่ครับเครื่องนี้ผมตั้งใจซื้อมาให้ตัวเองครับผมแต่ถ้าเกิดพวกมันสามารถเอาลงผมก็ให้จริงๆครับแต่ว่าไม่มีปัญญาก็โทษตัวเองไป
โอ้โห ทำไมไม่ซื้อให้ทีมงานก่อนวะค่อยแก่ตัวเลยนะเว้ยมึงอ่ะ
ทุกครั้ง โอ้โหเชี่ยเงินก็เงินกู
ซื้อให้ตัวเองก่อนไม่
สิบหก Pro Max กูให้พวกแม่งก่อนแท้
ไม่ซื้อให้พวกกูก่อนไอ้เนี่ยดูดิแม่งเขาเห็นแก่ตัวเลย
ๆกูให้พวกมึงก่อนพวกมึงมีปัญญาเองโอเคนะ นั่นแหละครับทุกคน Raven ทู
พี่เพชรผมว่าพี่เอารถไป turn iPhone ได้นะเว้ย
ลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับลงทะเบียนล่วงหน้าจะได้ของชุดระดับ heroic นะโกล้านหนึ่ง Holy Water หนึ่งร้อย Potion of Speed ร้อย Vitality หนึ่งร้อย Armor Enchantment Stone สิบ Weapon Enchantment Stone สิบ รองรับการเล่น cross platform ทั้ง พี ซี และมือถือนะครับ แต่เวอร์ชัน พี ซี Global เนี่ยจะสามารถเล่นได้ผ่าน Epic Store เท่านั้น ลงทะเบียนล่วงหน้าเซิร์ฟ Global รอบเดตประกาศวันเปิดเซิร์ฟ โดยกดติดตามเพื่อรับข่าวสารช่องทาง Official Fanpage ของ Raven สอง ได้เลยและอย่างที่เห็นเลยว่าเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แบบ Dark Fantasy คุณภาพสูง dark จริงทุกคน dark ตั้งแต่ช็อตเปิดนะครับแต่ภาพแม่งเอาจริงที่แทบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับทุกคนนั่นแหละครับทุกคน เกมอลังการมาก teaser พวกนี้ก็สามารถดูต่อใน YouTube Official ของทางเกมได้เลยนะครับ
ไอ้คอมเบอร์มึงโดนกูแน่ไอ้เหี้ย
จริงๆอาจารย์มันกล้าถ้ามันลุมนะ
เอ้ยเอ้ย กูจะบอกให้นะ
แล้วใครตั้งชื่อหงิดหงิดมากูจะไล่กดให้แม่งไม่ได้ฟาร์มเลย
เซิร์ฟนอกกูเติมสี่ห้าพันมึงว่า global กูเติมเท่าไหร่มึงอย่าทะลึ่ง
สี่ห้าร้อยอะดิ
อันนี้มึงตีกูดอกละห้านะถ้า global เปิดอ่ะกูเดินเฉียดมึงอ่ะมึงก็ล้มแล้วไอ้
เดี๋ยวผมขออยู่กิวขออยู่กิวด้วย โอ้โห
โอ้โห
สำหรับวันนี้สิบเจ็ด
เดี๋ยวกูสร้างกิวเลย
Pro Max สีส้มเป็นของผมครับเจอกันพวกมึงรอรู้เครื่องหน้าถ้ามีอ่ะนะ
จามึงรอเซิร์ฟจริงเข้าอาจจะได้แจกอีกเครื่องหนึ่งนะ
น่าสนใจ
ฮัลโหล ขออนุญาตไป setting iPhone ใหม่กันนะครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับไอพวกสามตัวบาทเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกูซื้อชานมเย็นให้โอเคไหมไอเพชรชานมชมพูเนี่ยเดี๋ยวซื้อนมชมพูให้
โอ้โห เอีย
เจอกันครับ
การกินจนเป็นเบาหวานนะชานมเย็นแบบแปดหมื่นนะเจอา